ไอพี่ก้อง
อ๋อ จ๋าอากาศดีเหมือนกันนะจ๋า
โอ้ ใช่
แล้วก็แล้วก็ค่อยๆเอามือลูบขาจ๋าเฮ้ยรถ
สักพักเครื่องจักรตกใจรถระเบิดหักพวงมาลัยลงข้างทางไม่ใช่
ไป เราไปได้ปะวะได้ปะ โอ้จ๋าขับอะไรเนี่ยจ๋าจ๋าขับดีๆจ๋าจ๋าขับเลยให้มันชนเนี่ยโอ้ไปอยู่ไปอยู่เมืองใหม่ไหม
อ้าว เอามาผิดทางโอ้มาผิดไม่เป็นไรเมืองใหม่เอาตัวเอ็มก็ได้เมืองเอ็ม
เออตัว M M U N อะ
อ่า
เมืองข้างหน้าเนี่ยอยู่อยู่แถวแถวระหว่างใกล้แม่น้ำไหมระหว่างสะพานอะจ๋าว่าไง
เอางั้นก็ได้
จ๋าขับรถมันดีๆหน่อยนะจ๋า อากาศอย่างนี้แบบมันทำให้ผมมีความ
อืม
horny วะผมรู้สึก horny อะจ๋าทำไงดีวะ
โอ้โห
เฮ้ยจ๋าจ๋าจ๋าพอบอกว่า horny จ๋าขับเอียงเลยอะ
โอ้สะดุ้ง
<laughs>
เหลือบเหลือบไปเหลือบไปทางขวาแล้วเห็นอะไรตุ่มๆเอาไม่ใช่
ไอ้เฮียจ่าจ่าแม่งจอดรถแบบ hardcore มากเลยอะโอ้โห
เหมือนจอดจักรยานไงไหล
เออเราเราจะเราจะสร้างบ้านตรงนี้ใช่ไหมโอ้นี่จ่านอนอย่างนี้เหรอ
ไหลไป อืมเป็นทหารแล้วต้องนอนที่ไหนก็ได้เอาหายไม่มันต้องมันต้องกดอีกทีหนึ่งอะเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ กดไงวะ
อ่าใช่เนี่ยมันกดเคม
อ๋อของใครของมันใช่ไหมถ้าตายจะมาเกิดตรงนี้
ใช่ตายมันจะมาวนตรงนี้เติมไว้
เพราะฉะนั้นลากหัวของผม
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> บรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็ เป็นเรื่องจากทางบ้านนะครับได้ยินมาอันนี้ได้ยินมาจากแบบว่าแม่ผมบอกมาคือ ทุกคืนเนี่ยผมหลังบ้านผมอ่ะจะมีชอบมีแบบเด็กวัยรุ่นฮะมา รวมตัวกันใช่ไหมยศ
อ่าใช่
มันจะชอบมีวัยรุ่นเนี่ยชอบชอบมารวมตัวกันไว้ทุกคน
ใช่ใช่
แล้วทีนี้ ไอ้ไอ้พวกวัยรุ่นพวกนั้นเนี่ยมันก็จะแบบกินเลี้ยงอะไรกินท่อมต้มท่อมกัญชงกัญชาเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ
เนี่ยอยู่ข้าง
แล้วมีคืนหนึ่งครับหมาเนี่ย หอนมากครับหอนแบบอ้าว อ้าว หมาหอนเสียงดังมากคืนนั้นทุกคนก็พูดเสียงเดียวกันว่าทำไมหมามันหอนจัง ทีนี้เนี่ยมันก็ไอ้กลุ่มวัยรุ่นพวกเนี้ยก็เหมือนหางตาผมเหลือบไปเห็นคนคนหนึ่งอยู่ทางแบบ ไอ้โรงพยาบาลแถวบ้านผมมันจะมีโรงพยาบาลแถวหนึ่งที่เรียกว่าอนามัยเว้ย ตรงนั้นน่ะเขาเหลือบไปเห็นคน ทุกคนก็แบบสงสัยเอ๊ะไอ้ลุงคนนั้นเป็นใครแล้วแล้วทีเนี้ยไอ้พวกเด็กวัยรุ่นก็สงสัยเว้ยเชี่ยใครวะ แล้วพอพอจะเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมครับ ก็จะไปเจอเออ แสง คือไม่รู้ว่าทุกที่จะเป็นยังไงแล้วอยู่ดีแบบก็มีแสงพุ่งเข้ามาเหมือนพยายามจะเข้ามาหาไอ้พวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็ตกใจครับ พอตกใจเสร็จปุ๊บก็พากันกูเข้าไปในบ้านวิ่งเข้าไปในบ้าน แล้วพอตกเช้ามาเขาก็พูดให้ฟังว่าเออเมื่อคืนเนี้ยเจออะไรไม่รู้ที่แรกก็เห็นเป็นคน อยู่ดีก็กลายเป็นแสงอะไรไม่รู้ฮะวิ่งเข้ามาเหมือนพยายามจะชน ก็ประมาณนี้ครับเรื่องนี้ให้ฟัง
โอ้ยน่ากลัวมากเลยครับคุณก้อง
ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีอีกเรื่องนึงฮะที่ได้ยิน มาจากเออ ชาวบ้าน คือ ข้างบ้านผมเนี่ยอันนี้แบบข้างบ้านเลยนะ มึงรู้จักพี่คนนั้นประยุทธ์พี่คนที่แบบนั่นแหละ ตัวตัวเจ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 เออนั่นแหละจะมีพี่คนหนึ่งครับผมขอเรียกชื่อแกเป็นตัวเจนะอายุรู้กันดีฮะอยู่ข้างๆบ้านกันครับ
อืมขับมอไซค์
เขาคนนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่า มีความแบบเศษสารที่แบบว่าต้องห้ามแล้วกันไอสารตัวนั้นเนี่ยมันทำให้เขาแบบมีความกระปี้กระเป๋านะครับในตอนกลางคืนแต่ก็นั่นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นก็คือในวันนั้นเนี่ยผมตอนที่เขาออกไปหากบหาเขียดเนี่ย เขาไปที่แถวคันนาครับผมและเขาเนี่ยไปเจอพระองค์ใหญ่เว้ยคือถ้า
ว่าองค์ใหญ่
ใช่ถ้าถ้าคนปกติเวลาเจอพระเนี่ยเขาคงจะแบบไม่สนใจหรือรีบแบบเดินไปใช่ไหมไม่คงไม่ดูกลัวเป็นของไงแต่พี่คนนี้ครับเขาคิดไม่เหมือนใครครับเขาเลือกที่จะเอาพระองค์นี้กลับมาบ้านด้วยครับ
เอาไปขาย
<laughs> เขาเอาพระมาไม่พอครับเขาเอามาถวายครับพอที่บ้านรู้เนี่ยก็พากันแบบพากันเอาไปทิ้งอย่างไวเลยครับเพราะเราไม่รู้ว่าพระ ที่เอามาทิ้งนั้นเป็นพระที่ คนนับถือบูชาหรือยังไงกันแน่อันนี้ไม่ทราบ ก็ประมาณนี้นะครับคือแถวบ้านผมเนี่ยเรื่องลี้ลับเยอะมาก แต่ถ้าพูดให้ย้อนกลับไปเมื่อสมัยเมื่ออดีตกาลที่นานกว่านี้นะผมมันจะมีอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเป็นเรื่องที่ ร่างทรงนะเขาเรียกว่านี่คือร่างทรงถ้าใครเคยดูร่างทรงเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าการเข้าสิงเจ้าในภาคอีสานเนี่ยมันมีเยอะไปหมดนะครับผมนั่นก็ทรงนี่ก็ทรงใช่ไหมแล้วมึงจะรีโหลดกระสุนทำไมเนี่ย <laughs> ก็คือไอ้ร่างทรงที่ผมว่าเนี่ย
ว่า
มันจะมีน้ำตกครับผมเขาเรียกว่าน้ำตกตาทองนะครับผมถ้าใคร search มาที่กาฬสินธุ์เกมน้ำตกตาทองก็น่าจะเห็นนะครับไอ้น้ำตกตรงนี้ผม มันจะมีคนแบบแต่ก่อนนะครับมันจะมีงานบุญคนจะชอบไปเที่ยวงานบุญกัน พวกวัยรุ่นเนี่ยก็จะชอบไปทำเรื่องเออ อย่างว่ากันนะครับผมไปหาแบบ
โอ้โห
โชว์เสียวที่ริมน้ำตกนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แม่พูดให้ฟังแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องโชว์เสียวที่น้ำตกไม่เท่าไหร่ครับทุกงานบุญเนี่ยผมทุกครั้งเนี่ยจะมีการสังเวยชีวิตเกิดขึ้นครับอันนี้เป็นเรื่องที่เขาพูดให้ฟังนะว่าจะมีการแบบ เกิดอุบัติเหตุบ้างฆ่ากันตายบ้างผลักตกเหวบ้างนะผม ตรงน้ำตกนะตรงนั้น แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนจะมีคน ไปทำแบบอึบๆกัน แล้ว มียายคนหนึ่งที่ปกติที่ไม่เคยกินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ก็มีแบบอยู่ดีพฤติกรรมก็เปลี่ยนไปอยู่ดีก็แบบ เฮ้ย กูอะแข็งแรงในสัตว์ <laughs> กูอะกระปี้กระเป๋าด้วย แล้วก็บอกว่าเชี่ย ไอ้พวกวัยรุ่นน่ะที่มาทำเรื่องอย่างว่ากูเห็นหมด อย่าทำอีกนะ อยู่ดีจากคนไม่เคยดื่มเหล้าสูบบุหรี่เอายกเหล้าขาวเพียวๆ แดก แล้วบุหรี่ที่ที่ที่ดูดอ่ะไม่ใช่บุหรี่แบบตามที่เราเห็นทั่วไปเว้ยเป็นบุหรี่ที่แบบที่ห่อกับใบตองกล้วย
อย่าเส้นเอาไม่ใช่
ใบ อ่าใช่เป็นยาเส้นที่ห่อกับใบตองกล้วยอ่ะ ซึ่งมันทำให้คนแบบโอ้หลวงปู่หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ก็ยังมีศาลเจ้าไม่เชื่อไปดูได้นะครับผมยังมีศาลให้อยู่อยู่น้ำตกตาทอง มันเรียกน้ำตกตาทองป่ะวะกูจำไม่ได้วะ
อ่านะมั้ง
อ่าใช่เนาะ นะก็ประมาณนี้นะครับแล้วกูมาเล่าเรื่องผีได้ไงเนี่ย <laughs> โอเค เอาทำอะไรต่อเหรอ
อ่าไม่รู้ดิ